สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 20 มกราคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ คริสเตียน จงมองให้เห็นเถิด เราดำรงอาศัยอยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าดำรงอาศัยอยู่ในเรา ในพระธรรม1ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 13 ได้บอกว่า เรารู้ว่าเราดำรงอาศัยอยู่ในพระองค์ และพระองค์ดำรงอาศัยอยู่ในเรา เพราะว่าพระองค์ได้มอบพระวิญญาณของพระองค์ให้แก่เราแล้ว เรารู้ว่าขณะที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ วิญญาณของเราอาศัยอยู่ในพระเจ้า และวิญญาณของพระเจ้าอาศัยอยู่ในวิญญาณของเราภายในร่างกายนี้ ไม่ใช่เพราะเรารู้สึกได้ หรือเราเข้าใจได้ด้วยสติปัญญา เหตุผลแบบมนุษย์ หรือจับต้องมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อ แต่เรารู้จากภายใน เพราะพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ภายในเรา ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 16 ได้บอกว่า พระวิญญาณเองได้เป็นพยานต่อวิญญาณของเราว่า เราเป็นบรรดาบุตรของพระเจ้า ดำรงอาศัยอยู่ หมายถึง เข้าร่วมเป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นเนื้อเดียวกัน แยกกันไม่ได้ เหมือนลำต้นกับกิ่งไม้ เถาองุ่นกับกิ่ง น้ำกับใบชา เป็นน้ำชา ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 1 ข้อที่ 13 ถึง 14 ได้บอกว่า และท่านทั้งหลายก็ได้ร่วมดำรงอาศัยอยู่ในพระคริสต์เช่นกัน เมื่อท่านได้ฟังพระวจนะแห่งความจริง คือข่าวประเสริฐแห่งความรอดของท่าน เมื่อท่านเชื่อก็ทรงประทับตราท่านไว้ในพระองค์ ด้วยดวงตราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสัญญาไว้ ผู้เป็นมัดจำค้ำประกันว่าเราจะได้รับกรรมสิทธิ์ของเรา จนกว่าคนของพระเจ้าจะได้รับการไถ่อันเป็นการสรรเสริญพระเกียรติสิริของพระองค์ ผู้ใดเปิดใจต้อนรับข่าวดีของพระเยซูคริสต์นี้ ก็จะได้รับประสบการณ์นี้ทุกคน แล้วท่านก็จะรู้จากภายในว่า พระเจ้าสถิตอยู่ในท่าน และท่านอยู่ในพระองค์ เป็นหนึ่งเดียวกัน พระเจ้าอวยพรครับ